เตรียมข้อมูลยื่นภาษีรายเดือนได้ง่ายๆ ที่เมนูบริหารภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ไปที่บริหารบัญชีรูปกระเป๋า และเลือกเมนูบริหารภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีสี่รายการขึ้นมาให้แบบนี้ เราจะต้องทำตามขั้นตอน โดยเรียงตามเมนูนี้ ถึงจะสามารถดูรายงานภาษีซื้อขายได้นะคะ มาเริ่มกันที่การจัดการเอกสารภาษีซื้อก่อนเลยค่ะ รายงานเอกสารทั้งหมดนี้ จะมาจากใบรับสินค้า และเอกสารค่าใช้จ่ายทั้งหมด ที่อยู่ในสถานะอนุมัติ หรือชำระเงินแล้วเท่านั้นค่ะ โดยค่าใช้จ่ายที่สามารถนำไปยื่นภาษีต่อได้ จะต้องเป็นเอกสารที่ได้รับใบกำกับภาษีตัวจริงมาแล้วเท่านั้นนะคะ เมื่อเรามีเอกสารตัวจริงแล้ว ก็ให้มาเปลี่ยนสถานะตรงนี้ว่า รับใบกำกับภาษี และระบุเลขที่ใบกำกับภาษีที่รับลงไปค่ะ แต่ถ้าเอกสารค่าใช้จ่ายไหนที่เป็นค่าใช้จ่ายต้องห้าม หรือร้านออกได้แค่บิลเงินสด ก็ให้เปลี่ยนสถานะเป็นไม่ใช้สิทธิ์ขอคืนได้เลยนะคะ พอเราจัดการใบกำกับภาษีซื้อเสร็จแล้ว ก็มาสร้างแบบยื่นภาษีรายเดือนกันค่ะ กดปุ่มสีเขียวนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกเดือนภาษีที่เราต้องการยื่นค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดือนที่แล้วใช่ไหมคะ จากนั้นก็มาดูภาษีขายที่เกิดขึ้นค่ะ ข้อมูลตรงนี้จะมาจากใบกำกับภาษีที่เราเปิดบิลไปให้กับลูกค้าในเดือนนั้นๆนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็มาดูที่ใบกำกับภาษีซื้อที่เราจะใช้นำส่งค่ะ ซึ่งสามารถบริหารจัดการได้ถึง หก เดือนเลยนะคะ โดยระบบจะบอกไว้ด้วยค่ะ ว่าใบไหนหมดอายุไปแล้ว หรือใบไหนใช้ได้ถึงเดือนไหน เราก็เพียงแค่ติ๊กเลือกใบที่ใกล้จะหมดอายุก่อนค่ะ และสังเกตที่มูลค่าภาษีซื้อที่เลือกตรงมุมขวาบนนี้นะคะ ว่าเราจะเหลือภาษีที่ต้องชำระเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็กดบันทึกแบบยื่นภาษี ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้รีเช็คแบบนี้ค่ะ กรณีที่เรามีภาษีซื้อจากเดือนที่แล้ว ก็สามารถนำมาใส่ภาษีซื้อยกมาที่ช่องนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็บันทึกแบบยื่นได้เลยค่ะ จากนั้นพอเราไปยื่นภาษีที่หน้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากร ก็เอาข้อมูลที่อยู่ที่ตัว ไอ นี้ทั้งด้านภาษีซื้อและภาษีขายไปกรอกได้เลยนะคะ และพอยื่นภาษีพร้อมชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ก็มาเปลี่ยนสถานะว่า ยื่นแบบภาษี จากนั้นก็ระบุวิธีการชำระเงินและกดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อเรายื่นภาษีแล้ว ก็สามารถดูรายงานภาษีซื้อ โดยกดเลือกช่วงเวลาที่เรายื่นแบบไป แล้วก็กดแสดงผลรายงานได้เลยค่ะ ในส่วนของภาษีขายก็เช่นกันนะคะ และยังสามารถดาวน์โหลดไฟล์เป็น Excel จากปุ่มนี้ได้เลยค่ะ